แพงสุดละแพงละในสมัย
แพงมาก
อ่าอ่า
แพงมาก สมเด็จตำราน
ที่วัดแล้วเหลือเล่มเดียวด้วย
อ่า
เหมือนกับที่อาจารย์โจ๊กเอาไปเป็นแบบทุกวันเนี้ยคือเล่มนั้นเลยแหละ
อ่าครับ ครับ
ผมก็เปิดอยู่ทุกวัน ผมก็ดูดูเอ๊ะ ทำไมของเรามันมีเหมือน ในวัดระฆัง
ครับ
แต่ไม่เหมือนในเซียนห้างที่ที่เราไปดูอ่ะ
ครับ
ที่มันตามตำราที่เราไปเปิดอ่านตามแผงหนังสือ
ครับ
ในตำราผมไม่มีแบบนั้นแต่มีแบบผม
อ่า
ผมก็เลยเก็บของผมไว้อยู่แบบนั้น
อ่า
เพราะผมถือว่าอันนั้นเป็นจากวัดระฆัง
อ่า อ่า
ตำราที่โบราณ
ครับ
ผมก็เลยเชื่อถือตรงนั้นมาครับ ไม่ได้
อ่า
แต่อันอื่นที่ผมไม่เข้าใจเขาหรอกแต่ผมเข้าใจใน แบบอย่างที่ผมเห็น
อ่า
แล้วผมก็ชอบด้วย
ครับ
ผมก็ถืออันนั้นนะเป็นอาจารย์
ไอ้ที่เอามาใส่หีบนี่มาใส่หีบที่หลัง
ใส่ทีหลัง
เก็บมาทีละองค์บ้างสององค์บ้าง
ทีละองค์สององค์สามองค์ห้าองค์
องค์ที่แพงสุดพี่ซื้อมาองค์เท่าไหร่
แพงสุดของผมอะฮะ
อ่า
ผมเคยซื้อมาแพงสุดแต่เป็น